สวัสดีครับ วันนี้อยู่พิษณุโลกครับสวนพี่เจี๊ยบนะครับ ก็มาดูแต่งดอกให้นะครับ นี่ แต่งทิ้งไปแล้ว โคนต้นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นต้นแรกเลยที่มันออกดอกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ต้นอื่นภายในแปลงก็เริ่มไล่ออกมานะ นี่จะเป็นแต่งดอกไปแล้ว นี่ เหลือไว้ยังค่อนข้างหนา ล้นต้นอยู่ครับ เอาไว้ก่อน ประมาณนี้ เนี่ยเป็นรุ่นที่หัวกำไลแล้ว เตรียมจะดอกบาน ปีใหม่นี้เดี๋ยวก็บานแล้วครับ เนี่ยผมจะไว้จุดแบบนี้ คือจากต้นนะออกมาเนี่ยประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ หรือว่าคืบกว่าๆแบบนั้น ติดต้นอะติดต้นติดกิ่งเลยอะผมจะเอาออก เวลาปีนขึ้นแล้วมันเกะกะทำงานยาก เดี๋ยวค่อยมาไล่โยงเชือกขาวเอานะครับ เชือก6 มิลเป็นไงพี่กำแต่งดอกแล้วโอเคไหมแบบนี้สำหรับผมยังถือว่าเยอะอยู่นะ ยังเหลือเยอะอยู่เนี่ย
ปลานี้ยังไม่ได้ออกเนาะ
ใช่
เดี๋ยวต้องตีออก
ยังถือว่าเหลือเยอะอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวออกเยอะแล้วก็ทำร้ายจิตใจเจ้าของสวน <laughs> ทำร้ายจิตใจเจ้าของสวนเนี่ย
ปลายังไม่ตีออกเลย
อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลย เป็นรุ่นเดียวกัน ก็ถือว่าถ้ามีรุ่นน้องออกมา เรารูดทิ้งแล้ว แต่ไม่มีแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราดันน้ำเนี่ยดอกรุ่นน้องจะไม่เติมแล้วนะครับ มันจะออกเป็นใบแทนนะครับโอเค เนี่ยรุ่นเดียวเสมอกันเลย เป็นรุ่นนี้นะครับก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรนะครับ คือแนะนำว่าระยะนี้ควรเพิ่มการให้น้ำก่อนที่ดอกจะบาน ก่อนดอกจะแตกนะครับ เราอัดน้ำเต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวพอดอกเริ่มหอมนะครับ เราก็เริ่มถอยน้ำแล้วก็เป็นหางแย้ขึ้นเกล็ดติดดีนะครับ แล้วเราหลังจากนั้นค่อยๆหยับน้ำเพิ่มนะครับ เพิ่มการให้น้ำเรื่อยๆนะครับ เช็คกับหางแย้อีกทีหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวคือ เนี่ยมันจะบานแล้วใบมันจะมาแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยใบมันจะมา อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่ากรณีที่ดอกใกล้บานแล้วใบมันมาแบบเนี้ยยอดใบมันเริ่มมานะครับ หางแย้มจะร่วงง่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมีวิธีการจัดการก็คือพ่นเคลียร์ใบให้ใบก็เริ่มกลางนะครับ ผม อันนี้คือมันไม่ได้ระยะมันนะครับ มันดันลั่นออกมาก่อนเต็มต้น โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวในระยะที่ดอกบานนะครับ พัฒนาเป็นหางแย้ก็จะมาถ่ายทำให้ชมใหม่สำหรับทุเรียนแปลงนี้นะครับ แต่ตอนนี้แนะนำได้แค่ว่าเพิ่มการให้น้ำอย่างเดียว แล้วก็พ่นปุ๋ยเหมือนเดิม 10 5 12 17 นะครับ แล้วก็โบโลแคลนะครับ ของกิฟฟารีนครับผม โอเคครับสวัสดีครับ